สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวຊຳເໜືອ Channel เด้อทุกคน ມື້ນີ້ເຮົາຈະມາເບິ່ງແມ່ພຸດເຮັດໄສ້อั่วเลือดนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ กินเลือด ผีดูดเลือดหรือเปล่าเนี่ย ผีดูดเลือดจริงๆ แล้วแหละ เบิ่งนี่ เลือดหมู นี่คือแม่พุดจ้า นี่เนาะ อันนี้เฮาจะมีผักสะระแหน่ โอ้ สะระแหน่ก็ได้เด้ <laughs> แล้วก็ผักอันสะเอา แล้วก็มีผักบั่วเนาะ อยู่นี่ แล้วก็มีซี้นหมู ซอยหมากเผ็ดลงไป หรือว่าหมากเอือดลงไป น้องตุ๊กบ่มีหมากอันเผ็ดดิบเนาะ น้องตุ๊กก็เลยเสิหมากเผ็ดแห้งแทน เลือด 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 เลือดทั้งนั้น บ่มีข้าวเนาะเดี๋ยวนี้ <laughs> หื้อแม่คนอันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวไปนึ่งข้าว จะเอาข้าวฮ้อนๆ มาเสิ คนเสิ คล้ายๆ คืออันเมนูอยู่เกาหลี อาหารเกาหลีคล้ายกัน แต่ว่าอยู่เกาหลีเอิ้นอันเมนูอันเดอบ่ฮู้เนาะ ฮู้แต่ว่าบ้านน้องตุ๊กเอิ้นชื่อว่าเมนูไส้อั่วเลือด ไส้อั่วเลือด อันนี้คือไส้หมูเนาะ แต่น้ำมันเฮาสิบ่เอาออกเนาะ แต่ว่าเฮาล้างดีแล้วเนาะ เฮาล้างเสิอันแป้งมัน แล้วก็อันโซดา แล้วก็เกลือเนาะ ล้างนี่เนาะ ล้างจนมันบ่มีกลิ่นสาบเนาะ เสิเอก็ได้แม่ หื้อมันเผ็ดๆ จึงแซ่บ พบกับแม่พุดคนสวยเหมือนเดิมที่ทำให้กิน อันไปอยู่เวียง บ่ฮู้ว่าเขาขายอยู่กะเดอเนาะ จนได้หื้อแม่เฮ็ดอยู่ຊຳເໜືອ <laughs> ให้ฝากเพิ่นกิน <laughs> ความอยาก <laughs> ความอยากเนาะ เมนูนี้เนาะ แม่ฝากไปหื้อเทื่อนึงก่อนเนาะ ความอยากของน้องตุ๊กเนาะ เมนูนี้เพราะว่าอยู่ຊຳເໜືອจึงได้กินแล้วบ่เนาะ ก็เลยไปอยู่เวียงก็อยู่ได้ 5 ปีละ มื้อนั้นจักหยังคิด จักอันเลอละ คิดอยากอันไส้อั่วเลือด จักสิไปซอกซื้ออยู่กะเดอ ก็เลยบอกให้แม่เฮ็ดฝากไปหื้อกิน ເພາະວ່າຝາກມື້ນີ້ ມື້ອື່ນເຊົ້າມັນກໍຮອດເດ້ເນາະ ກໍເລີຍວ່າ ພໍດີໄປຮອດພຸ້ນກໍອຸ່ນເອົາ <laughs> ມັນຍັງບໍ່ບູດ. <laughs> ໃສ່ເກືອ ໃສ່ແປ້ງນົວລົງໄປ ກັບມືຢຳ ຢຳ ຢຳ. ຫອມເດ້ທຸກຄົນ ມີຊີ້ນ ມີມັນ. ຂະຫຍຳ ຂະຫຍຳໃຫ້ເລືອດແຕກນະ.
ມັກກິນດິບກິນໄດ້ເລີຍເນາະ.
<laughs> ອີແມ່ວ່າຖ້າຜູ້ມັກກິນດິບນີ້ກິນໄດ້ເລີຍເດ້ນີ້.
ເພາະວ່າມີເດີຜົມ.
<laughs> ເໝືອນກັບເຂົາແຕ່ງເລືອດໝູເລີຍເນາະແມ່ເນາະ.
ເລືອດ ເຂົາແຕ່ງເລືອດໝູ ແຕ່ວ່າສີນັ້ນເຂົາຊິເສີສຸກ. ອັນນີ້ຈະເສີດິບ.
ມີຊີມອີກ ເປັນຈັ່ງໃດ? ລົດໄດ້ລະບໍ່? <laughs> ເຮົາຄົນແບບນີ້ລະ ເຮົາຊີມ ຊີມເບິ່ງລະກະ ຖ້າມັນນັ້ນໂອເຄ ແຊບ ຕາມທີ່ເຮົາ ລົດຊາດມັນຈະອອກເປັນແນວໃດແມ່?
ແຊບລະ ນົວ
ໆ ນົວໆ ເຄັມໆ
ນົວໆ ເຄັມໆ ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຕໍ່ໄປເຮົາກໍເອົາເຂົ້າໜຽວມາເສີເນາະ. ດຽວນ້ອງຕຸກຂໍໄປໜຶ້ງເຂົ້າໜຽວຮ້ອນໆມາເສີກ່ອນເດີທຸກຄົນ. ເອົາເຂົ້າໜຽວເສີແລ້ວເນາະ.
ກໍລະເສີໃສ່
ຍັດ
ໃສ່
ມັດ ມັດສົ້ນມັນກ່ອນເນາະ. ເອົາແມ່ບໍ່ໄດ້ປີນຄືເນາະ.
ບໍ່ ປີນແລ້ວ
ເຮັດລວງນີ້ເລີຍ
ເຮັດລວງນີ້ແລ້ວ ປີນເຮັດລວງນີ້ແລ້ວ.
ອໍ ຫາແນວກິນເລືອດອີກ. ມື້ໜ້າຊິອວນກິນເລືອດດິບ.
ກິນເລືອດແປ້ງ
ເລືອດແປ້ງ.
ມັນເຜັດ ນີ້ເດີຄ່ະ ເຜັດກະເພິ່ນຊິລະມາ.
กินเด้อ
เฮ็ดใส่อั่วเลือดไปแล้ว
จ้า ขอบใจเนอะ
เออ
เดี๋ยวทุกคน เฮาซื้อข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวอุ่นๆ ข้าวเหนียวเย็นหรือว่าข้าวเหนียวอุ่นก็ได้เนาะ ซื้อแล้วเฮาก็มายัด อันส่วนอันอีแม่เฮ็ดอันกระจกยัดนี่คือ ตุกน้ำดื่มเนาะ เอาปากมัน <laughs> ตัดเอาปากมันเนาะ
จะยัดได้ไว
มันจึงยัดลงไวเนาะ
เสือจ้วยมันละหน่อยเฮงมันเฮิงแล้ว
นี่เรียบร้อย
อันนี้ซื้อจังลงไว
ทั้งใหญ่ทั้งยาว อันนี้แท้ทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> ทั้งขาวทั้งหล่อ จังเนาะ ไส้อั่วเลือด <laughs> จ้า 6 โมงละ ยัดจนเบิดเลยเนาะ น้ำมันเฮาก็ทอกลงไปเลยเนาะทุกคน แม่นบ่แม่
น้ำมันก็ทอกเซอ
น้ำมันก็คือเลือดนั่นเองเนาะ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย หล่นออกละ หล่นออกละ
เอาทางข้าง บ่ได้ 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 หล่นออกทางข้าง เอามันลงไปก่อน
เอามันลงไป เอามันลงไป ระวังมันแตกนะแม่
ใส่หมูหลาดสิพอล้างบ่เป็นเด้
เทลงไป
โอ้ย ยังขาวเต็มบิดนี่
เม็ดขาวล้วนๆ เสร็จแล้วจ้า ดึงขึ้นเบิ่งอันทั้งขาวทั้งหล่อนี่ มัด เป็นกระสือหรือเปล่า เห็นหัวกับใจ <laughs> มัดเลยจ้า
ก็ใส่มัดกันอยู่
นี่เอาฝ้ายเนาะมัด มึงมันลุกเรื่องเหอะ เออ ນີ້ເນາະ ຝ້າຍ ເອົາຝ້າຍມັດ.
ໃສ່ນີ້ມັນຈຶ່ງຢູ່ດີ. ໃສ່ອື່ນມັດແລ້ວບໍ່ຢາກຢູ່.
ທຸກຄົນ ຖ້າແມ່ມັດໄປເນາະ ມັດໄປແລ້ວເຮົາກໍຈະໄປຕົ້ມມັນເອງເນາະທຸກຄົນ. ຖ້າເວລາໄປເຖິງຕອນຕົ້ມເລີຍເນາະ ຂ້າມເວລາໄປເຖິງຕອນຕົ້ມເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວນ້ອງຕຸກຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ດຽວນີ້ກໍມືດແລ້ວຈ້າ ມືດ ມືດ ມືດ. ຢູ່ເຮືອນນ້ອງຕຸກຈັ່ງນີ້ນັ້ນ ພະສວດເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ເກີວັດນັ້ນເອງເນາະ. ດຽວຂ້າມເວລາໄປຕອນຕົ້ມກັນເລີຍ ດຽວຈະມາເບິ່ງຕອນສຸກເນາະ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເຮົາກໍຕັ້ງນ້ຳ ແລ້ວກໍເອົາເກືອໃສ່ໄປ ເກືອມັນເປັນກ້ອນ ໃສ່ກ້ອນໜຶ່ງພໍແລ້ວ ແລ້ວກໍຕົ້ມ ຖ້າມັນຮ້ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຮົາຈຶ່ງເອົາໄສ້ມາລົງເນາະທຸກຄົນ ໄສ້ທີ່ມີເລືອດຂອງເຮົາເອົາມາລົງເນາະທຸກຄົນ. ເບິ່ງເນາະ ນ້ຳເລີ່ມເປັນເມັດເປັນເມັດແລ້ວ ເຮົາເລີ່ມຮ້ອນໜ້ອຍໜຶ່ງຫັ້ນນະທຸກຄົນ ກໍເອົາໄສ້อั่ວເລືອດຂອງເຮົາເອົາລົງໄປ ລົງໄປຕົ້ມ. ແມ່ບໍ່ເອົານ້ຳມາເຈາະ
ມັນຕຶງຂຶ້ນກ່ອນຈັ່ງເຈາະ.
ອໍ ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເລີ່ມຟົດແລ້ວ ອີແມ່ກໍເຈາະ. <laughs> ອັນທີ່ອີແມ່ເຈາະຫັ້ນຄືຂົນເໝັນເນາະ ຂົນໂຕເໝັນ. ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ. ແລ້ວກໍຕັກຟອງອອກຖິ້ມເນາະທຸກຄົນ.
ປະມານນັ້ນ.
ແມ່ໄດ້ຟຸງຈະດີດຈະດີດຢູ່.
ມັນບໍ່ເຮ
ບໍ່ເຮແໜ້ນປານໃດນີ້
ມັນບໍ່ເຮຫວານເຂົ້າກວງ ນີ້ ມັນຟຸງຈະດິນຈະດິນນີ້.
ເຮົາກໍຄ່ອຍໆຊ້ອນຟອງມັນອອກຖິ້ມເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຄືດຽວນີ້ມາດັງໄຟຢູ່ແຖວ ຢູ່ກາງບ້ານແລ້ວເນາະ ຄືຄົວເຮົາຄືບໍ່ໄດ້ດັງຢູ່ເລີຍຕັ້ງແຕ່ຂາໜາວມາ.
ໜາວແລ້ວກໍຍັງດັງເນາະ ມັນບໍ່ມີບ່ອນນັ່ງຜິງໄຟ.
ມັນບໍ່ມີບ່ອນນັ່ງຜິງໄຟ.
ຄົນມັກຜິງໄຟ.
ແທ້ໜາວແລ້ວບໍ່?
เพราะว่าพอมักฟิงไฟ เฮ้ย สุกง่ายเด้ สักยังพุงจรินจริน
ต้มต่อไปเนาะ ถ้าเบิ่งตอนสุกเลยเนาะทุกคนเนาะ เราจะคอยต้มแล้วก็ซักซักซักไป จนกว่ามันจะสุกเนาะ มันออก แล้วก็ซ่อนฟองมัน ซ่อนฟองมันทิ้งเนาะทุกคนเนาะ
ฟองมันก็เม็ดแล้ว
เออ เริ่มเม็ดแล้ว มีเลือดแล้วบัดนี้ น่าจะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวน้ำตกได้เลย <laughs> ต้มต่อไปเนาะทุกคน ต้มไปจนมันสุก นี่เนาะทุกคน ไส้อั่วเลือดเฮาก็ได้สุกแล้วจ้า นี่ เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวมาตัดกันเนาะ เป็นแนวเด้อ ทุกคน มันจะเป็นแบบนี้ โฟกัสไหม กล้องไม่โฟกัสเลย เพราะมาอายฮ้อน
แล้วก่อนภายใน 5 นาทีก่อนรถจะปิดประมาณนั้น หลังจากที่เฮาเช็คเอาท์หรือว่ากวดปี้ออกจากตัวอาคารเพื่อจะไปขึ้นรถไฟแล้ว
นี่ทุกคน แล้วแล้วตอนนี้ มันจะเป็นแบบนี้ แซ่บ อร่อย บ่ฮู้ว่าอยู่ประเทศไทยเอิ้นอันเด้อเนาะ แต่อยู่ชำเหนือเอิ้นไส้อั่วเลือดเนาะ นี่ จะเป็นแบบนี้ มันฮ้อนเนาะ มันบ่อยากโฟกัสปานใด <laughs> กล้องบ่อยากโฟกัสปานใด แซ่บเนาะ เดี๋ยวน้องตุ๊กสิซิมให้เบิ่งอีก เมื่อกี้เขาหายเขาไปแล้วเนาะ แซ่บ รสชาติมันจะออกเป็นแบบนัวๆ แล้วก็หอมเหมือนผักแพว หอมผักแพว แล้วก็มีข้าวนำเนาะ นี่เนาะ มีเสื้อขาวเด้อ แล้วก็หอมเลือด แล้วก็ใช้เวลาต้มอยู่ 30 นาทีเนาะ แซ่บ มาเด้อทุกคน มากินนำกันเด้อ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ แม่พุดเฮ็ดแซ่บๆ ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกะสิลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย